สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการตามติดชีวิตสามีญี่ปุ่น vs ภรรยาคนไทยค่ะ กับอ้อมเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สิ่งที่อ้อมจะนำมาเสนอให้กับ เรียกว่าคุณผู้ชมละกันนะคะ แล้วก็แฟนคลับทุกคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ อ้อมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ ความเครียด ภาวะเครียด หรือว่าโรคเครียดของคนญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ คือโรคนี้เนี่ย ถ้าผู้ชายญี่ปุ่นน่ะเขาเป็นโรคนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะมีผลกระทบต่อชีวิตเขายังไงบ้างนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ใครที่กำลังเรียกว่าคบหรือว่าศึกษากับผู้ชายญี่ปุ่นอยู่นะคะ อ้อมอยากให้ฟังคลิปนี้ เพราะว่ามันค่อนข้างมีประโยชน์เนาะ เพราะว่าด้วยเรียกว่าภาวะทางสังคมของเขาเนี่ย เรียกว่ามันมีภาวะความเครียดสูงอยู่แล้ว ความกดดันสูง เพราะฉะนั้นเนี่ย เรียกว่าความเครียดมันก็จะมีระดับของมันอยู่แล้ว บางคนก็เครียดธรรมดา เครียดปกติอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าบางคนเนี่ยสะสมถึงขั้นเป็นโรคเครียดที่เป็นโรคประจำตัวเลยก็มีนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอ้อมเชื่อว่าใครก็แล้วแต่ที่ใช้อยู่ในใช้ชีวิตอยู่ในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ยังไงก็ต้องเจอ เพราะว่าสังคมเขาเป็นสังคมแห่งความกดดัน แล้วก็ภาวะความเครียดสูงนั่นเองนะคะ โอเค ลองมาฟังกันดูเนาะ อันนี้สิ่งที่อ้อมจะมาพูดคือ อ้อมจะพูดถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นในชีวิตเขานะ เมื่อเขาถูกตราหน้าหรือว่าเรียกว่า ถูกสรุปขึ้นมาว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีโรคเครียด โรคซึมเศร้า อย่างเงี้ยค่ะ คือ มันจะมีผลยังไงนะคะ อันดับแรกก็คือ ถ้าผู้ชายคนนั้นหรือว่าบุคคลคนนั้นเนี่ยเขาทำงานอยู่ที่บริษัทนะคะ คือสิ่งที่เขาจะ ถูกบริษัทเรียกว่า ดำเนินการก็คือว่าอาจจะต้องถูกพักงานนะคะ หรือ รุนแรงถึงขั้นให้ลาออกจากงานเลยก็มีนะคะ โดยที่ ในกรณีที่พักงานอาจจะเรียกว่าแทบที่จะไม่มีกำหนดเลยก็ว่าได้นะคะ สาเหตุเพราะว่า เขาต้องการให้คุณเนี่ยไปรักษาตัวเอง ให้หายก่อน ให้หายดีก่อนนะคะ ส่วนอนาคตนั้นเนี่ยคุณรักษาหายดีแล้วจะสามารถกลับมาทำงานที่บริษัทเดิมได้ไหม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาหรือว่าเงื่อนไขของแต่ละบริษัทนะคะ บริษัทอาจจะมีสิทธิ์ที่จะรับหรือว่าปฏิเสธก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่เนาะ เพราะว่ามันก็เรียกว่าแต่ละที่ก็เงื่อนไขต่างกัน แต่แน่นอนถ้าเกิดว่าใครก็แล้วแต่ที่ทำงานอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าสามารถที่จะเข้าไปทำงานเป็นพนักงานบริษัทเป็นประจำได้แล้วเนี่ย ก็คือในใจลึกๆอ่ะ ย่อมที่จะ ไม่อยากออกจากงานที่บริษัท เพราะว่า อ่า เรียกว่ามันหางานค่อนข้างที่จะยากอยู่แล้วอะค่ะ มันก็เลยยิ่งยิ่งภาวะการแข่งขันสูงอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยอาจจะทำให้แบบว่า เออ อยากจะจับหลัก ตัวเองที่จะทำงานบริษัทนี้ให้ได้ แต่ มันก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ ถ้าเกิดว่ามีโรค ตรงนี้เข้ามากวนจิตใจ แล้วก็กวนเรียกว่าการดำเนินชีวิตของของเราเองเนี่ย คือคุณก็ต้อง อ่า ยอมถอยออกมาเพื่อที่ไปรักษาตัวเองให้หายก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นในอันดับแรกเลยคือถูกผลกระทบในชีวิตก็คือต้องลาออกจากงานเลยนะคะ อันดับต่อมาข้อที่สองก็คือว่า จะต้องเป็นบุคคลที่ต้อง พบหมอตามที่หมอนัดนะคะ แล้วก็ ระยะเวลาในการรักษาเนี่ยไม่สามารถที่จะกำหนดได้หรือว่าเป็นใช้ระยะเวลาที่ไม่แน่นอนนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะ โรคอาจจะเป็นโรคเครียดเหมือนกัน แต่แต่ละบุคคลสภาพจิตใจไม่เหมือนกันนะคะ การเปลี่ยนแปลงของจิตใจแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคือบางคนอาจจะใช้เวลานาน บางคนอาจจะใช้ระยะเวลาไม่นานนะคะ ตรงนี้คือมันอาจจะเป็น สิ่งที่มันกำหนดตายตัวไม่ได้เนาะ อันดับถัดมาข้อที่สามนะคะ ก็คือ อ่า ต้องใช้วิธีรักษาแบบกินยาเนาะ ถ้าใช้ชีวิตที่ประเทศญี่ปุ่นนะ พบหมอปุ๊บก็จะมีการให้ยามาทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าการกินยาอาจจะหนึ่งเดือนแล้วก็ให้เป็นแพ็คใหญ่หนึ่งครั้งหรือเปล่านะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่าส่วนใหญ่หรือเปล่า ผู้ชายญี่ปุ่นละกัน จะไม่ค่อยยอมรับ เหมือนไม่ยอมรับตัวเองว่าตัวเองอ่ะมีอาการความเครียดหรือว่ามีอาการทางจิตใจ แล้วก็ เลือกที่จะไม่ทานยาหรือว่าปฏิเสธการทานยาของคุณหมอนะคะ แต่จะหาวิธีการรักษาตัวเองในแบบของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นอ่านหนังสือ อ่าเรียนรู้อย่างอื่นเพิ่มเติมอะไรก็แล้วแต่หากิจกรรมให้ตัวเองไม่ให้ตัวเองว่าง เพื่อที่จะรักษาจิตใจตัวเองให้หายจากโรคเครียดนะคะ อันเนี้ยคือมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ผู้ชายญี่ปุ่นเขาไม่ยอมรับตัวเองว่า เขามีอาการทางจิตใจเขานะอะไรเงี้ยค่ะ อันดับถัดมาข้อที่สี่เนาะ ก็คือ เป็นเรียกว่าเขาจะเป็นคนที่ คาดหวังอะ เป็นสิ่งที่คาดหวังสำหรับคนอื่นไม่ได้ สำหรับคนรักไม่ได้ อ่า เพราะว่าเขาจะต้องดูแลตัวเองให้หายแล้วก็รักษาตัวเองให้ดีก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นคนรักหรือว่าเป็นแฟนกับผู้ชายญี่ปุ่นที่เขามี เรียกว่าโรคประจำตัวแบบนี้ติดตัวเนี่ย คือคุณก็ต้องทำใจส่วนหนึ่งนะ ก็คือไม่ว่าจะทำใจในเรื่องการติดต่อสื่อสารนะคะ ชีวิตหรือว่าอนาคตก็แล้วแต่นะคะ คือจะคาดหวังกับเขามากยังไม่ค่อยได้เนาะ เพราะว่าเขายังอยู่ในภาวะจิตใจที่ยังไม่ค่อยปกติเนาะ มันก็เลยอาจจะทำให้แบบว่าเออ ทางเดินความรักคุณอาจจะแบบลอยลมนิดนึงนะคะ แต่ว่าอ้อมเชื่อว่าถ้าใครเป็นคู่กันแล้ว แล้วก็ อดทนต่ออุปสรรคอันนี้ผ่านไปได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเรียกว่าหายขึ้นมา มันก็อาจจะเป็นโอกาสความรักของคุณก็จะกลับมา เรียกว่าฟู หัวใจมันจะฟูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ให้กำลังใจแล้วกันเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่า ใครรู้สึกเหนื่อย เหนื่อยกับที่ต้องเจอเรียกว่าแฟนคนญี่ปุ่นที่มีอาการแบบนี้ เราเหนื่อยกับตัวเอง อันนี้เราก็ต้องถาม ใจตัวเองก่อนว่า เรามีความสุขมากพอไหมนะคะ หรืออ่ารักเขามาก ถ้าเรารักเขามาก เรารอเขาได้ โอเค แต่เราก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการคุย วิธีการพูด เนาะ เพราะว่า บางครั้งเนี่ย ด้วยความที่เราหวังดี เราอาจจะมีเรียกว่าประโยคคำพูดบางประโยคที่เรารู้สึกว่าเราสื่อสารแล้วเป็นการให้กำลังใจเขา แต่กลับกลายเป็นว่าเวลาเขาฟังมันเป็นสิ่งที่เขาฟังแล้วเขารู้สึกแย่ รู้สึก ไม่มีคุณค่าในตัวเอง หรืออาจจะทำให้เขารู้สึกหงุดหงิดหรือโมโหเราไปเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างใหญ่ สำหรับคู่รักบางคู่รักที่เจอ กับ เรียกว่าเจอกับภาวะหรือว่าอุปสรรคเกี่ยวกับโรคอันนี้นะคะ ท้ายที่สุดแล้วอ้อมเชื่อว่าคุณจะผ่านมันไปได้ แต่ต้องใช้ระยะเวลาหน่อยเนาะ อันดับถัดมาข้อที่ห้ามันเกี่ยวเนื่องกันก็คือว่าผู้ชายญี่ปุ่นที่มีโรคเครียดแบบนี้ มันจะ อ่าเรียกว่า กำแพงกั้นระหว่างโรคเครียดบางทีมันจะเกือบไปทางซึมเศร้าก็มี คืออารมณ์มันจะแปรปรวนตลอด บาง บางวันมีกิจกรรมจิตใจดีมันก็ดีเนาะ คือพูดคุยกันก็โอเค แต่อยู่ๆก็ เรียกว่าหงุดหงิดซะงั้น อย่างที่อ้อมยกตัวอย่างเมื่อสักครู่อะค่ะ เหมือนกับบางทีคำพูดของเราอะเวลาคุยอะ บางทีอะ อ่า เรียกว่า แค่เราถามแล้วกันเนาะ ถาม ทำอะไรนู่นนี่นั่น กลายเป็นว่าคำถามประโยคที่เราถามไปอะ มันไปกดดันคำตอบเขา เขาฟังแล้วเขารู้สึกเครียด พอเขาเครียดปุ๊บ เขารู้สึกว่า เขาไม่อยากคุยกับเรา เขาหงุดหงิดกับเรา เขา เขา เขารู้สึกว่าเราเป็น เป็นผู้หญิงที่คุยแล้วรู้สึก น่าเบื่อ คุยแล้วรู้สึกเหนื่อย ก็จะแบบเริ่มถอยห่าง เริ่มไม่อยากคุย จะเป็นแบบนี้ แต่วันไหน ที่เขารู้สึกว่าเออพอห่างไปสักพักอยากจะคุยก็กลับมาคุย แต่เมื่อเราเขาได้ยินคำพูดเราเมื่อไหร่ มันก็เป็นแบบนั้นเหมือนเดิมอีก คือมันจะวนลูปแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราเป็นผู้หญิงไทยหรือผู้หญิงประเทศไหนก็ตามที่เข้ามาฟังคลิปนี้ของอ้อมนะ คือถ้าคุณอยู่ในภาวะแบบนี้ อยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ สิ่งที่ผู้หญิงอย่างเราจะสามารถทำได้ ก็คือพูดให้กำลังใจ แบบไม่ต้องคาดหวังคำตอบ แค่นั้น ไม่ว่าจะเป็นการส่งข้อความ ไลน์ หรือว่า Facebook หรือ Message อะไรก็แล้วแต่เนาะ คือส่งไปแบบส่งไปแล้วทิ้งเลยอะค่ะ เหมือนส่งข้อความไปแล้วโยนทิ้งให้เขาไปเลย เช่นแบบว่าดูแลตัวเองนะ ทานข้าวด้วยนะ เป็นห่วงนะ คือแบบโยนไปเลย ไม่ต้องแบบว่าเป็นตั้งคำถามแบบยิงคำถามหาเขาแล้วคาดหวังให้เขาจะตอบกลับ ก็คือควรจะไม่ใช่วิธีแบบนั้นอะไรเงี้ย วิธีนี้อย่างอ้อมอ่ะ อ้อมคิดว่าน่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะ เพราะว่าอ้อมเชื่อว่าคนที่เป็นโรคแบบนี้มันเครียดจริงๆ เพราะว่าอย่างอ้อมยกตัวอย่างอย่างสามีอ้อมเองอะค่ะ คือเขาก็มีภาวะเครียดอยู่แล้ว แต่ดีหน่อยที่เขาไม่ได้เป็นโรคเครียดแบบเป็นโรคประจำตัวนะ แต่คือเขาจะรู้ตัวเองว่าเวลาเขามีอาการแบบเนี้ยเหนื่อยเครียด เขาจะมีวิธีรักษาตัวเองในแบบของเขาเนาะ แต่ถ้ามันไม่ไหวไม่ไหวจริงๆ เขาก็จะไปหาแพทย์ทางเลือก ซึ่งอาจจะเป็นแบบแพทย์แผนจีนหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยค่ะ แต่เขาจะไม่ค่อยเลือกวิธีการใช้ยาเม็ดเท่าไหร่นะ แต่ว่าเขาจะเลือกวิธีการรักษาในแบบของเขา แล้วก็เขาจะเชื่อว่าการรักษาแบบเขาแบบเนี้ยมันทำให้จิตใจเขาดีขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าวันไหนเขารู้เขาประเมินร่างกายเขาแล้ว แล้วเขารู้สึกว่าร่างกายเขามันดีขึ้นแล้วอะ เขาก็จะเริ่มอยากเรียกว่าหยุดยา หยุดพักการกินยา แล้วก็หาวิธีรักษาในแบบของเขาเอง อันนี้อย่างสามีอ้อมเนี่ยคือเขาก็ก็เคยเป็น ซึ่งทุกวันนี้เขาก็รักษาหายแล้วก็ดีขึ้น แต่ค่อนข้างใช้ระยะเวลานะคะ เยอะพอสมควรนะคะ กว่าจะตั้งรับได้ แล้วก็กว่าที่อ้อมจะผ่านสถานการณ์นั้นมาได้ก็ค่อนข้างแบบทุลักทุเลกันพอสมควรเหมือนกันเนาะ แต่อยู่ที่ว่าจิตใจเราจะเข้มแข็งเข้มแข็งมากขนาดไหน วันนี้วันที่อ้อมมาพูดเนี่ยคือวันที่อ้อมผ่านเหตุการณ์นั้นมาแล้วนะคะ แต่ใครที่ยังอยู่ในเหตุการณ์นั้นอ้อมเข้าใจความรู้สึกว่ามันเหนื่อย มันท้อนะคะ มันอยากถอยออกจากชีวิตแบบนั้นแล้ว อันนี้อ้อมเชื่อนะคะ แต่อ้อมอยากให้คุณคิดอีกทางหนึ่ง ถ้าคุณอดทนผ่านมันไปได้ วันข้างหน้ามันจะดีขึ้นแน่นอนนะคะ แล้วก็คุณก็จะสามารถก้าวเดินไปพร้อมกันได้นะคะ ขอให้กำลังใจให้กับผู้หญิงไทยทุกคน แล้วก็ผู้หญิงชาติอื่นด้วยทุกคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ ร่วม เรียกว่าขอให้ผ่านมันไปได้นะคะ แล้วก็สิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณแน่นอนนะคะ เชื่ออ้อมเนาะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้ากับอ้อมเช่นเคยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย